ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักเชือกผูกข้อมือสวยๆ สีแดงสลับกับขาว มีสายหนังสำหรับผูกเก๋ๆอยู่ตรงปลายแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันก่อนค่ะ เราจะต้องมีเชือกหนังสีน้ำตาลหนึ่งเส้น ความยาว หกสิบเซนติเมตร และเชือกสองสี ซึ่งเราเลือกใช้สีแดงและสีขาว ความยาวสองเมตร เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพับทบเชือกทั้งสองเส้น โดยเริ่มจากจับ เริ่มจับจากปลายเชือก แล้วก็พับทบ พอถึงตรงกลางเราก็จะจับให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ จับที่ปลายเชือก พับทบ ให้เป็นห่วงอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นเราจะใช้เชือกสีผูกกับเชือกหนัง เหลือห่วงไว้สักเล็กน้อย ผูกหนึ่งรอบนะคะ ดึงให้แน่น หลังจากนั้นเราจะจับตำแหน่งของเชือกหนังให้อยู่ตรงกลาง แล้วเราก็จะใช้เทปกาวช่วยยึดสำหรับถัก เราก็จะแปะให้แน่นๆนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เราถักจะได้ไม่หลุด หรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้ เช่นขึงไว้กับโต๊ะ หรือว่าใช้ห่วงช่วยยึดนะคะ ก็ใช้ได้เช่นกัน เรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ จับเชือกสีนะคะ วางบนเชือกหนัง พันเข้าด้านใน พันขวาทับซ้าย ดึงปลายเชือก ให้ชี้ออกด้านนอก ให้เชือกหนังอยู่ด้านบน ทำอีกรอบนะคะ ทำเหมือนเดิม เอาเชือกสีวางบนเชือกหนัง พันเข้าด้านใน พันขวาทับซ้าย ดึงปลายเชือกชี้ออกด้านนอก ให้เชือกหนังอยู่ด้านบน เราต้องเลื่อนลายให้ชิดติดกันนะคะ ทำอีกรอบค่ะ เชือกสีพันบนเชือกหนัง พันขวาทับซ้าย ดึงปลายเชือกออกด้านนอก ให้เชือกหนังอยู่ด้านบน เลื่อนห่วงให้เท่ากัน เราก็จะถักเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ พอถักไปได้สักพักก็จะเริ่มชิน แล้วก็จะสามารถถักได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเราเลื่อนห่วงชิดติดกันดีนะคะ เราจะเห็นลายถักที่สวยงาม แบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราต้องระวังเลื่อนลายเชือกให้ติดกัน อย่าให้เห็นเชือกหนังด้านในนะคะ เราก็จะเห็นลายชัดเจนแบบนี้ เราก็จะถักต่อไปเรื่อยๆให้ได้ความยาวที่ต้องการ ดึงเชือกให้แน่นๆ พอได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ก็คือความยาวที่สามารถพันรอบข้อมือเราอะค่ะ เราจะเหลือปลายเชือกสักประมาณสองนิ้วนะคะ และผูกปลาย โดยจะผูกให้แน่นสักสองทบนะคะ ผูกง่ายๆแบบนี้ค่ะ สองทบ หลังจากนั้นเราตัดปลายเชือกที่เหลือออก พอเวลาที่เราจะใส่นะคะ เราก็จะใส่เชือกหนังร้อยเข้าไปในห่วง และผูกทบหนึ่งทบ เท่านี้เราก็จะได้เชือกข้อมือที่แน่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผูกปมเล็กๆที่ปลายเชือกทั้งสองข้าง และตัดปลายเชือกออก จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถใส่ลูกปัดตรงปลายเชือกเพื่อเพิ่มความน่ารักได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เชือกข้อมือ DIY น่ารักน่ารักที่สามารถถักเองได้ง่ายๆ หรือว่าสามารถเป็นหนึ่งหนึ่งไอเดียสำหรับถักเป็นของขวัญให้เพื่อนรักก็ได้เช่นกันนะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด ซับสไครบ์ ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ